เร็วเร็วมาทางนี้แล้วครับมันค่อยจะได้ดูชัดๆครับ
เอาใจอยากว่ามวยบ้า
เออมานี่มานี่มานี่เร็วมาดูสิ
โอเค
เห็นไหมนู่น
ใช่
กลางนัวน้ำกลางทุ่งนานู่น
ฉันอยากมาจับบ้าของฉัน
<laughs> ให้เอาเคนจับไปกินเถอะ มันไม่มีปลาหรอกมีงูตัวบักใหญ่เมื่อวานแม่เห็นงูตัวใหญ่มาก
ตอนไหน
เมื่อวานไงอยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในนายายขาวหรือเปล่า
นาเรานี่แหละแม่เห็นตัวใหญ่มาก ที่เนี่ยเป็นเล่นน้ำไม่รู้เรื่อง
ตัวสีอะไร
เอ้างูสีอะไรไม่รู้
สีเหลือง
พ่อใหญ่กำลังลงไปละ ดูซิจะได้ปลาไหม
โอ้
นั่งดูพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กำลังใส่เขาเรียกว่าตะข่ายเปล่า ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เราก็ลุ้นให้กำลังใจพ่อใหญ่ดูซิมันจะได้สักกี่ตัวเราปล่อยไปตั้งเยอะ
วันหลังซุ่มบ้านไว้ตรงนี้เนาะ
ใครจะมานอน
แม่หลินกับพ่อเราไง
ว้ายแม่หลินที่มันมานอนแล้วแม่หลินกลัวผี
ลูกหนาไม่กลัวเลยพ่อใหญ่ก็ไม่กลัวยายก็ไม่กลัว
งั้นพี่เนี่ยกับพ่อใหญ่มานอนได้ไหม
ไม่ได้ แม่ใหญ่จะแม่เหรียญรอกับผีได้นะ
ไม่แม่กลัวผีไม่มานอนหรอก
พี่ทำไมไม่ท่องนะโมก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนั่นเหรอ
ใช่
ผีมันกลัวเหรอ
ใช่
ใครบอก
พระไง
<laughs>
เมื่อกี้อะไรกัดคอพี่เอ๊ะ มันคือมด
เอ้าไม่ใช่หมาเหรอ
ใส่มด แม่ชีหมู
คือแง่เลยขี้หมู มีปลา ว่ายปลาด้วยไหม
อยากเอาอีแช่
ยังไง อะไรวะนะใบไม้ใบไม้นึกว่าปลาโถเอ้ยลองดูต่อไปมันจะมีอะไรมาติดหรือเปล่า คืออะไร
แดดมาทำให้พี่ร้อน
ตกใจหมดนึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นเว้ย
หัวแดดมันมาทำพี่แหละ
ตอนนี้เราก็นั่งรอพ่อใหญ่ๆรอดูปลากับพ่อใหญ่ๆ
ไม่อยากจะเอาอีแค่
โอ้รอดูพ่อใหญ่ๆกับอีแค่ รอต่อไป ต่อไปก็แล้วกัน
ทำไมเขามานาปังของพี่ล่ะ
ไม่รู้ ไม่มีอะไร ให้เขากินเถอะ
เขากินอะไร
กินปลา
ไม่ได้นี่ปลาของเรา เราจะกินอยู่
เราต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่นด้วย
ปลาเราล่ะ
นั่นไงพ่อใหญ่ก็เอาอยู่นี่ไงก็
ปลา
ให้พอกินเถอะลูก
มันมีหยับไหม
เราต้องรู้จักแบ่งปันนะรู้ไหม
ไม่รู้
อ้าว
งาเขาก็อยู่นู่นไง
เฮ้ยเป็นคนขี้หวงแต่รู้จักแบ่งปันสิ รอดูไม่รอดูไม่เจ๊ก็ใหญ่ได้ตัวใหญ่กว่านั้นอีกตัวนั้นอันนั้นตัวนี้นี่ ลูกมันนี่แม่มันอยู่นี่
ไม้ยาวๆไม่ก็นี่พอมันตีไม่ได้นี่
ตีอะไร
สั้นเกิน
พ่อปลาอยู่ไหน
ตายังไม่โดนไง
พ่อปลามันว่ายอยู่ไหม พ่อแล้วพ่อหิวอีแช่แล้วเนี่ย
ติดอาวุธเห็นไหม
ฟังไหม
แม่ส่งอาวุธไปให้ตา ความรู้ก็เหมือนอาวุธหรือเปล่าลูก ถ้ามีความรู้เยอะนะ มันก็เหมือนอาวุธ
อาวุธมันมี
มันก็เป็นอาวุธที่ดีสำหรับเรา เพราะฉะนั้นพี่จูเนียร์ต้องตั้งใจเรียนนะ
โอเค
โอเค พี่จูเนียร์ก็รอตาลุ้นกับตาอยู่นะเนาะ รอ
จึงอยากจะ เอาอีแช่
โอ้ตาไปจับอะไรนะ
อีแช่
อีแค่
ใช่
เราย้ายที่พำนับแป๊บหนึ่ง ให้ไปใกล้ๆเห็นชัดๆ
อาวุธของพี่มีพลังนะแม่
จริงเหรอ
ใช่ ลงเลย
ไม่มีสักตัว
งาม
ถามตาชี้ได้สักตัวไหม
ได้ตาสักตัวไหมได้ตาปลาสักตัวไหมครับพ่อ
ยังไม่เห็นเลยลูก
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังไม่เห็นเลย
จะได้กินไหมล่ะ
น่าจริงมาก
นั่นไงได้แล้วตัวหนึ่ง
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอ้โห ได้แล้ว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 โอ้โหโอ้โหมันดิ้นดูเสียงมันดิ้นดูเสียงมันดิ้น โอ้โห
เกี่ยวเข้ากระดางเลยลูก ตายรุดทำ
ไหว <laughs> หลุดไปแล้ว
ขาด
จุนายหิวปลาจังเลย
จูเนียร์ว่ามันจะมีอีกไหม แม่ก็ว่าไม่มีหรอก เงียบติ้งอยู่ตามท้องไร่ท้องนาไม่มีเซเว่นนะแถวนี้ไม่มี KFC ให้เรากินนะ
ทำไมไม่มีล่ะ
ไม่มีพิซซ่า ไม่มี MK เราต้องกินข้าวกับเกลือนะจูเนียร์ โอเคใช่ไหม
โอเค
ปลาจับไม่ได้นะ
เอาเลยมาจับปลาเลยเนี่ย
จับไม่ได้สักตัวเลย ไปไปไม่ได้เลยไม่ได้เลย วันนี้จับปลาไม่ได้เลยนะ มาใหม่ทีหลังโอเคปะมาใหม่คราวหลัง มาดูอีกทีเราไปติดอาวุธให้ตัวเองดีๆก่อน
หิวอีเช่แล้วเนี่ยแม่